ก็สวัสดีนะครับ มื้อนี้เราสิพามาหากินนะครับ หากินอยู่เกาหลี นี่ครับสระอ่างเก็บน้ำ เป็นสระเก็บน้ำครับ มาเบิ่งนะครับว่าเราสิหากินจั่งใดนะครับ ว่าเราสิหาอิหยัง นี่นะครับเราสิมาใส่ลอบ บ่แม่นลอบปลานะครับ ลอบกุ้ง ใส่กุ้งครับ นี่ มากับอ้ายเพิ่นครับ อ้ายเพิ่นกำลังสิใส่เหยื่อ นี่ครับเหยื่อที่เราใส่ เดี๋ยว นี่นะครับ เป็นอาหารกุ้งของเกาหลีครับ ซื้ออยู่ร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนี่นะครับ ใส่เหยื่อมื้อนี้เราเอามาจัก มาแปดหลังครับ มาแปด นี่นะครับหมายที่เราสิใส่ ข้างบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ บรรยากาศอาจจะอาจจะครึ้มแหน่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกครับตอนเช้า เราก็มาทำการใส่เหยื่อก่อนนะครับ นี่นะครับเบิ่งรอบชัดๆ เป็นถุงเหยื่ออาหารอยู่ข้างในนะครับ มีสองแบบครับ มีอันสามเหลี่ยมพร้อม
ไป
ไปครับ นำไปเบิ่งว่าใส่จั่งใดครับ ว่าสิใส่ยากใส่ง่ายจั่งใดครับ เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นใส่ให้เบิ่งครับ โอ้ มีอาวุธพร้อมเลยครับ อาวุธ หนังกะติกครับ นี่นะครับ โยนลงไปเลยครับ จำโยนลงไปเลย ใส่ง่ายครับ แล้วก็เอาเชือกมามัดไว้ครับ กันมันหาย เวลายามเราก็จะได้ยามง่ายๆนะครับ
แยกพันไป
หลังแรกผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่หลังต่อไป
สองลูก
เดี๋ยวผมสิถือไปซอยอ้ายเพิ่น ตามไปเบิ่งกันเลยครับ หม้องนี้ผมก็บ่เคยมาใส่จักเที่ยเด้อครับ บ่รู้ว่ามันสิมีกุ้งบ่ เห็นแต่เกาหลีเพิ่นมาใส่ครับ นี่ครับ เอาลงไปแล้ว เข้าป่าบ่นั่น นะครับ นอนลงแล้ว โอ้ ลมแรงครับ หนาวอยู่ครับ หนาว ไปต่อครับ นี่ล่ะ เอาใกล้ใกล้กันนี่ล่ะ นี่นะครับ บ่ต้องโยนมาไกลครับ มันค่อยค่อยจมลง บ่ได้ใส่หินครับ มันจมลงช้า ครับผม ใส่หลังต่อไปครับ โอเค เดี๋ยวผมสิพาไปใส่ไว้อีกหลังหนึ่งครับ ใส่ทางหน้าพี้ บ่ยังอยู่ นี่ล่ะ ผมสิเอาหม้องนี้นะครับ เอา ใกล้ใกล้กับต้นไม้นี่ครับ นี่ครับ โอ้ เชือกสั้น ให้มันเบียดป่าหญ้าจักหน่อยครับ เพราะว่าบางเที่ยมันก็อยู่ในป่าเนาะครับ มัดไว้นะครับ เดี๋ยวผมมัดแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งอ้ายใส่หลังที่เหลือกันครับ อ้ายเพิ่นใส่อยู่ฝั่งพู้นครับ ใส่ใกล้กันครับ อยู่บ่ไกลกัน เหลืออีกสองหลังครับ อีกสองอัน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้นะครับ เอาตื้นๆนี่ละนั่นละเชือกสั้น นี่นะครับ โอ้ ลมแรงครับ รอครับ โอ้ เบิ่งลมครับนะ เอาใกล้ๆนี่นะครับ ว่าแต่มันฮอดพื้น แล้วนะครับ โอ้ เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับ ข้างล่าง อันนี้อยู่สูงครับ เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างล่าง นี่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานว่าสิได้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวพามายามครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ขอบคุณครับ